เคมาเดี๋ยวเราหาก่อนพี่จะไม่มีปืนเลยเหรอวะน้องๆถามจริงดิ เฮ้ย อืม เอาไม่ถึง โอ้ยยิงไม่โดนเลย อ๋อพี่ไม่ได้เปิดโฟโคกินขอโทษโอเค สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาอีกครั้งกับเกม Free Fire Max นะครับเดี๋ยววันนี้นะพี่จะมาเล่นโหมดโซโล่ครับคนเดียวนะผมนี่มากับชุดสับปะรดนะครับผมหัวสับปะรดยิ้มแฉ่งเลยนะผมคือมันมีเก้าเพชรมาพี่ก็เลยเปิดได้เฉยเลยนะเปิดได้งงๆนะครับไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยว้าว ดูเธอหน้าเหมือนพี่ตู้เบียร์โซเลยว่ะข้างบนน่ะ เฮ้ยพี่ที่สองว่ะ อยู่บนที่สองของหน้าจอเฉยเลยน้องๆพี่ต้องบอกก่อนนะว่าพี่เป็นมือใหม่แล้วมาเล่นคนเดียวแทบจะครั้งแรกนะครับผมปกติจะมีคนมา cover ด้วยนะครับผมวันนี้ไม่มีใคร cover ด้วยนะโอเคตอนนี้เราซื้อของเราเก็บของก่อนโอ้โหได้กล่องเหลืองๆกล่องใหญ่เสียไม่มีอะไรในกล่องเลยเหรอ เอ่อตอนนี้เดี๋ยวเราวิ่งหาบ้านก่อนแล้วกันนะครับผมโอ้โหหมวกกันน็อกว่ะมาหมวกกันน็อกมาแล้วหมวกกันน็อกต่อยลมไปทีนึงนิ้วพี่ชอบไปโดนเรื่อยเลยโอเคมาเดี๋ยวเราหาก่อนพี่จะไม่มีปืนเลยเหรอวะน้องๆถามจริงดิ เฮ้ย โอ้โหเจอแต่อะไรเฮ้ยดา อะไรวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหแม่ซอง ลูกซองโอ้โหแม่ซอง ลูกซองว้าว กระเป๋าสวย สวยงามทีนี้เราก็มีลูกซองแล้วทีนี้ อุ้ยได้ระเบิดมาหนึ่งลูกแจ่มโบ๊ะอุ้ยเจอพี่เจอหนึ่งตัวต้องดัก เฮ้ยเรียบร้อยครับผม เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยโอ้โหจัดไปสองแล้วว่าพี่เกือบสิ้นขอปั๊มเลือดก่อนโอ้โหเลือดครึ่งหลอดเลยโดนไปเกือบครึ่งหลอดเมื่อกี้โอ้โหมันเล่นพี่ตั้งแต่แบบหัววันเลยนะรู้สึกอยู่คนเดียวแล้วเราต้องพึ่งตัวเองไงปกติเราจะมีคนให้พึ่งนะเดี๋ยวเราเก็บของต่อก่อนนะผมนี่มีอะไรไหมมีพยาบาลดีมาก ขอเลยหมวกเลเวลหนึ่งอ่ะเจอบ่อยมากเลยหมวกเลเวลหนึ่งอ่ะอยากเจอหมวกเลเวลอื่นบ้างเรามาดูตรงนี้สิเฮ้ยนี่นี่นี่ โอ้ เอ็ม สี่ เหรอ ใช้ M เออ เอ็ม สี่ ปืนเมื่อกี้มันช้าไปอ่ะพี่ว่านะอุ้ย ยู เอ็ม พี ดีกว่าพี่ว่า ยู เอ็ม พี น่าจะมันกว่า เฮ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปืนลั่น เราวิ่งตรงนี้หมดยังวะ ว้าวเอ้ยกระสุนสวยเลยอยากได้กระสุนเยอะๆตอนเนี้ย อุ้ยลูกซองลูกซองไหนดีวะลูกซองนี่แหละมี skin แทนที่มี skin แล้วดูดีเออเราวิ่งไปทางนั้นก็ได้มันมีตู้อยู่อ่ะมันมีตู้อยู่แต่พี่ไม่กล้าไปตู้เอ้ยพี่เห็นพี่เห็นใครแป๊บๆปะบนสะพาน เห็นไหมเห็นปะเห็นปะพี่ลองปาระเบิดดูดิ อืม เอาไม่ถึง พี่วิ่งก่อนพี่วิ่งก่อนตอนนี้ หยิบปืนขึ้นมาพี่เหมือนเจอบนสะพานเลยอะแต่ว่าไม่รู้ใช่เปล่าน้องๆ พี่มันเห็นสะพานแวบๆโอ้ยข้างหลังข้างหลัง อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นเห็นป่ะน้องๆเห็นปะล่างข้างล่างก็มี ยิงก่อนยิงก่อน คือพี่ตั้งใจยิงมากตอนนี้ โอ้ยยิงไม่โดนเลย อ๋อพี่ไม่ได้เปิด scope ยิงขอโทษโอเค
Kill.
คนตรงนั้นรอดยังอ่ะคนตรงนั้นอยู่ไหมอ่ะเขาไม่อยู่แล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ย เอา ยิงเลยโอเค
Kill.
เออต้องยิงต้องยิงเปิด scope ยิงบ้างนะเนี่ยไม่ค่อยได้เปิด scope ยิงเลยยิงอย่างเดียวอุ้ยโหโหโห โอ้โหอย่างฟูเลยว่ะทุกคน โอเคโคตรฟูอ่ะตรงนี้โคตรฟูอ่ะบอกเลย ตัวพี่ฟูมาก เฮ้ยโอ้โหอย่างฟูเลยอย่างเฟี้ยวเลยตอนนี้เอ้ยมี airdrop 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 ตกข้างหน้าแต่พี่จะโดนไหมอ่ะพี่รีบเก็บแล้วพี่รีบไปแล้วกันขอใช้ snipe แล้วกันนะเพราะว่าระยะไกลอ่ะพี่พี่ได้ต้องมีแบบเออมี ขอเก็บ snipe มาก่อนแล้วกันนะ โอเคตอนนี้พี่ถือปืนกลก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเจออุ้ยลูกอุ้ย สีแดงด้วยพี่เป็นปืนสีแดงด้วยว่ะทุกคนโอ้โหเนี่ยเก็บก่อนดิ อุ้ย ดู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  ดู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  ดูดู ดูดูดูเออวู้ ว้าว มีดอกแต่พี่ไม่กล้าไปว่ะทุกคนพี่กลัวโดน ยังไงเฮ้ยพี่เจอพี่เจอ เฮ้ยหยิบไม่โดน เฮ้ยมันวิ่งแบบกวนอ่ะ โดนโดนโดนดู เฮ้ยโอเคโอ้โหกว่าจะโดน กว่าจะหมดโอ้โหพี่ตั้งใจยิงมากเมื่อกี้พี่ตั้งใจจนแบบมาไม่ได้อืมไม่จะพูดอะไรจริงๆอ่ะพี่ชอบปืนที่มีลำกล้องไกลๆมากเลยพี่ชอบมากเลยพี่รู้สึกว่ามันทรงพลัง มีใครไหมครับตอนนี้ หวาดเสียวมากอุ้ยหมอกบีบแล้วนี่ว่าลืมดูเลย วิ่งเร็วอุ้ยเสียงปืนข้างหลัง ข้างหลังมีเสียงปืนว่ะทุกคนแต่ว่าพี่ต้องไปก่อนแล้วอะ อุ้ยแต่ข้างหน้ามีเก็บมีคนเก็บยังวะกล่องนี้มีคนเก็บยังวะ อุ้ยอุ้ย เจ็บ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  โคตรเจ็บเลย อุ้ย อุ้ย คัน ไหม โอเคทันทัน เอื้อไม่ทันเอื้อตายเอื้อไม่นะ
เอื้อไม่ทันเอื้อตายเอื้อไม่นะ
โอ้โหเอ้ย เขาก็เกือบไม่รอดแล้วเนี่ย โอ้โหพี่ตุยก่อนไม่ได้แชมป์เลยเสียใจมาก ยิงไปหกคิวนะผมตอนนี้ไม่ได้ที่หนึ่งนะเอ้ยได้ที่สิบเอ็ดเลยโอ้โหแล้วก็คนเหลือเยอะเลยนะเนี่ย โอเคนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะถือว่ามาลอง test เล่นคนเดียวก็โอ้โหตื่นเต้นมากก็คือไม่เคยเล่นคนเดียวมาก่อนนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากให้มีอีกนะครับผมก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาเล่นอีกนะครับผมตอนนี้ก็กำลังฝึกปรนฝีมืออยู่นะครับผมโอเคใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่และจะได้มาคอมเมนต์เป็นเมนต์แรกกันอย่างเร็วทันทีนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับยิ้มหน่อยนี่ลูกๆนั่งหน่อยเอ้ยแสนรู้จังเลยน้องหมาจิ้งจอกของพ่อ